ระวังระวัง ระวังระวัง พร้อม พร้อม เตรียม เตรียม ปิดสถานี ปิดสถานี ชายเชื้อชาติไทย
เคยเป็นไทยกันกัน ปกป้องท้องตาบังคู่บังเลี้ยงปลาพลังสบายไปได้ ดื่มสุราเบียร์จินต้นให้กินสิ้นใจเคยในการสุรา
ฟกเสือเก่า
เฉย
เสือเท่าลายคาม
เฉย
ใครเห็นใครค้าม เกงขามเด็ดเท
สีดำสีดำสีด
ฟกเสือเก่า
เฉย
เสือเท่าลายคาม
เฉย
ใครเห็นใครค้าม
เฉย
เกงขามนิทา
เสียงตามเสียงตามเสียงตาม เสียงเชียร์ขึ้นแล้วดังจะแจ้วแล้วก็เกาะเดี๋ยวอ่อนจะได้ไม่นอนเดี๋ยวอ่อนจะได้ไม่นอนพี่ลูกหล่อก็มา พี่ร้องจะน้องเชียร์เธอนี่มีแค่ตาจ้าเธอนี่มีแค่ตาพี่มีไฟฟ้าได้มาเชียร์ ฟ้าฟ้าฟ้ารู้จักไฟฟ้าหรือเปล่าไฟฟ้าลูกลอยเบาเห็นต้องเอาไปสบตาใครเห็นต้องเอาไปสบตาถ้ารักนาไฟฟ้าเออพี่ก็แล้วพี่ก็หล่อเต็มที่อยากได้บัญชีมาเป็นอาคีไหมฮะไม่สนใจเลยคะไม่สนใจเลยคะพี่ไฟฟ้ามารักแก้วตาลูกหล่อหากไม่สนใจปกคอพอพอเลยออกมาเลยหากไม่สนใจปกคอพอพอเลยออกมาเลยช่างไฟฟ้าสารโยนให้ความสดใสให้คืนวิไลมีช่างไทยมาจะผ่านช่างไฟฟ้าน่ารักโยนอยากจะรู้จักไหมพี่ไม่ใช่ใจน้องสนใจก็เชิญมาพี่เป็นคนขยันโยนมันในการศึกษาแต่ผลลัพธ์ออกมารู้ไหมว่าพี่จะปีหากรู้อย่างนี้โยนว่าเป็นอย่างไรหากไม่สนใจเชิญน้องไปไม่ต้องมาบอกว่าจะเสียงลงน้ำแต่ลงน้ำสักครั้งหนึ่งตัวมันเชียร์ได้เป็นผัวเลขาไม่พออยากเป็นตัวประกอบแต่ เทวดาอีนะผมจะส่งตรงจะไม่มาไล่ตัวกูไม่ใช่ตัวใครตายแล้วเกิดใหม่เรื่องของกูกูแต่ 2-3 ปีที่ฉันเรียนที่ราชสีมาเรียนอะไรเรียนเคมีภาษาไทยและวิทยาศาสตร์แต่ เรียนทฤษฎีและสังคมพลาทำไม เรียนแม่งเข้าไป ไม่รู้เรื่องเลย เรียนให้ดีเรียนให้ดังต้องเรียนอย่างฉัน เรียนอะไรแซวอาจารย์โดดโรงเรียนไม่ทำการบ้านแต่ เที่ยวกันตีไล่ตีกันสนุกสนาน ต่อยกับอาจารย์ เถียงแม่งวอดวาย เรียน2 ปีทั้ง2 ปีเชิญผู้ปกครองเชิญทำไมเชิญมาฟังว่า